สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับวันนี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีกันค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าบ้านวิวสวนค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่ใกล้กับร้านค้าร้านสะดวกซื้อครบครันเลยนะคะและยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบางบัวทอง2ด้วยล่ะค่ะภายในโครงการค่ะเขาถูกออกแบบมานะคะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะมีความทันสมัยและสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงทุกพื้นที่ค่ะภายในโครงการเองนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหน้ากับระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงค่ะมีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นไว้คอยบริการลูกบ้านด้วยล่ะค่ะและสำหรับนะคะด้านในตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ 99/28 ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นนะคะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะสามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้มีขนาดพื้นที่นะคะทั้งหมด 37.9 ตารางวาค่ะและเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่บริเวณด้านในบ้านตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องจากบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวค่ะคุณผู้ชมก็จะได้แอเรียรอบๆของตัวบ้านซึ่งมีการนะคะต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะด้านหน้าสามารถที่จะทำสวนนะคะหรือว่าจะเป็นมุมอเนกประสงค์นะคะวางโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าโต๊ะรับแขกก็ได้เช่นกันกับพื้นที่กว้างๆค่ะเดินเข้ามานะคะจากประตูด้านหน้าของตัวบ้านค่ะจะพบกับบริเวณห้องโถงกลางบ้านนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะวางโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีแล้วก็เลือกใช้เป็นทีวีติดผนังเพื่อเพิ่มพื้นที่และเอเรียในเรื่องของการดูก็ได้ค่ะและความพิเศษของบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะที่จะเปิดรับลมชมวิวรอบๆของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น 1 ค่ะมี 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะคุณผู้ชมอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นแยกก็ได้ค่ะหรือว่าท่านไหนนะคะที่จะใช้เป็นห้องนอนก็สามารถทำได้กับการวางเตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยแหละค่ะใช้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าสำหรับเด็กๆก็ดีเช่นกันมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถที่จะเปิดรับลมและชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ลึกเข้ามาค่ะบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่รับประทานอาหาร กับการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ 4-6 ท่านแบบสบายๆและเขามีความพิเศษค่ะ นั่นก็คือประตูกระจกบานสไลด์ที่สามารถที่จะเปิดรับลมนะคะขณะที่รับประทานอาหารได้ด้วย ลึกเข้ามาด้านในค่ะ มีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัวไว้แล้วบางส่วนค่ะ สามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในเรื่องของการประกอบอาหารกับครัวไทยได้ด้วยล่ะค่ะ และบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เราได้ต่อเติมพื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งพื้นและหลังคา รวมถึงมีการนะคะ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนแล้วค่ะ และก็ซิงค์ล้างจาน พื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ประกอบอาหารสำหรับครัวไทยได้ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นรบกวนเข้าไปในตัวบ้านค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำค่ะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้น 1 ได้ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้น 2 ตามมาเลยค่ะ และบริเวณชั้น 2 ค่ะมีทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนแรกพามาดูที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ วางเตียง 5-6 ฟุต เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ และความพิเศษของเขาค่ะ เขามีประตูกระจกบานสไลด์ เปิดไปยังระเบียงด้านหน้า คุณผู้ชมจะได้รับวิวทิวทัศน์สวยๆ ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ และห้อง Master Bedroom ค่ะ มีห้องน้ำในตัวพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และสำหรับห้องนอนที่ 2 นะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีขนาดใหญ่พอสมควร คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกกับการวางเตียง 5 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ จะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เดินแบบสบายๆค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ คุณสามารถที่จะเปิดรับลมนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ และห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านเช่นกันนะคะ ห้องนอนนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ วางเตียงนอนขนาด 5 ฟุตได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้พื้นที่เพิ่มเติมก็แนะนำขนาด 3.5 ฟุต พร้อมเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเพิ่มเติมทั้งตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับท่านไหนที่สมาชิกไม่เยอะ สามารถที่จะใช้ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องพักหรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ และสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะ สามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวทิวทัศน์สวยๆด้านหลังของตัวบ้านได้ดีเลยล่ะค่ะ บริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีช่องลมระบายอากาศและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านวิวสวน เริ่มจากถนนฝั่งตรงข้าม Global House ไทรน้อย ขับตรงไปประมาณ 4.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายที่ซอยหมู่บ้าน RD Group ขับตรงไปประมาณ 1.2 กิโลเมตร จะเจอทางแยก จากนั้นเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปประมาณ 1.9 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
ถูกใจกันไหมล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะคะ หรือนัดชมสถานที่จริงกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะที่พร้อมให้คำแนะนำและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่เลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะ จะเป็นโครงการใดก็ตามสามารถที่จะพิมพ์ลงเข้ามาด้านล่างที่คอมเมนต์เลย เราจะพาไปชมกันใน EP ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ